สวัสดีครับ เอ้ยเอ้ยมีหน่วยหนึ่งอยู่ สองหน่วยอยู่ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านสวน มากักตัวอยู่บ้านสวนพี่น้อง <laughs> กักตัวอยู่บ้านสวนนะ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ บิวเป็นไงบิว <laughs> อยู่บ้านสวนพี่น้อง เบิ่งน้ำท่วม ในความคิดว่าหม้องเนี้ยจะลาดปูนแล้วบ่ไหวแล้วเพราะว่าน้ำมันท่วมแต่ว่าเดี๋ยวรอมันแห้งก่อน แห้งเสร็จก็จะลาดปูนนะครับ อันนี้ก็น้องสาวสองคนก็มากักตัวนำ น้องสาวก็ต้องกักตัวเพราะว่า อืม อยู่ด้วยกัน ก็จะเป็นมุมหน้าบ้าน ต้นไม้ก็บ่ทันได้ใหญ่ บ่ทันได้ว่าซื้อแนวมาปลูกอยู่เดะ สิเฮ็ดเป็นอั่น เฮ็ดหม้องเลี้ยงปลาเลี้ยงหยังอยู่เดะนี่พี่น้อง ข้างหลังพาพี่น้องไปเบิ่งต้น ต้นบักม่วง ต้นบักพร้าว ต้นบักหุ่ง ต้นมะละกอ <laughs> หุ่งน้อย กักตัวพี่น้องกักตัว ต้นบักนาว กักตัวอยู่บ้านสวนนะครับ นอนหัวแต่ตื่นว่างหั้นนอน มีแต่นอน เตียงบ่ทันได้มาเดะบ้านสวน เตียงยังไม่มา กักตัวอยู่ห้องซื้อบัตรเบิ่งหมอลำซุมื้อ จนเงินสิหมดแล้วว่าซั้น <laughs> ฝนสู้ไปเด้อบิวเด้อ อันนี้ก็ถ้าน้ำมันแห้งก็จั่งสิลาดปูนข้างหน้า กักตัวถามว่ามีหยังแหน่ นี่อันนี้บ้านใหม่นะครับ พาพี่น้องเข้ามาเบิ่ง ยังไม่มีเตียง อันนี้โซฟาน้อยมาแล้ว วันนี้มีทีวีกับเตียงหม้อหุงข้าว <laughs> หุงข้าวว่าหั้นกับแอร์แล้วก็นี่ตั่วหม้องนอนน่ะ ส่ำนี้ตั่วหม้องนอนน่ะ อืม ที่นอนนะครับ นี่ก็ตู้นี่ก็ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำ เดี๋ยวพาไปดูห้องครัว ออกมานี่ก็สิเป็นห้องครัว แก๊สลืมว่าแก๊สบ่มีก็เลยให้น้องไปเอา ไอ้อั่น บอกเพิ่นเอาแก๊สมาให้ ติดประตูเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องติดเพราะว่านะครับ มันบ่มีคนอยู่ เครื่องเสียงนี่จักหน่อยถ้ามีอารมณ์สุนทรีย์นี่ต่อปลั๊กเครื่องเสียงร้องเพลงสู่หมู่เจ้าฟัง ตอนนี้กำลังทำเมนูไก่นะครับ เราทำเมนูไก่อยู่ โอ๊ยโอ๊ยเฮ็ดจั่งใดล่ะ <laughs> แต่ได้กินบ่ย่างไก่อะ หึ กักตัวนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ ไปเสียบปลั๊กใหม่ก่อน อืม เอาแบบ แบบ แบบย่าง ย่าง กึบกึบ เอาคือบ่เล่น คือบ่ย่างให้ อืม มันร้อนอยู่มั้ง นี่นะครับ ครัว ครัวน้อยหน้าแบ๊วนะครับ อันนี้ตู้เย็น ขอบคุณตู้เย็นจาก อ่า แม่สุพรรณี แม่ยุ แล้วก็ป้าเคที่นะครับผม ขอบคุณแอร์จากพี่สาวเยอรมันนะครับ แล้วก็เครื่องครัวจากพี่เมรีนะครับ กักตัวสิร้องเพลงอยู่ เดี๋ยวสิร้องเพลงอยู่ล่ะ เดี๋ยวสิกินข้าวกินน้ำแล้วก่อนมื้อแลง ก็อยู่นี่แหละพี่น้อง อยู่ทุ่งนานะครับ นี่บรรยากาศ ทุ่งนา เพิ่นไล่ออกจากบ้านแล้ว มากักตัวอยู่ อยู่นา กักตัววนไปนะครับผม ขอบคุณที่เป็นห่วงเป็นใยกันเด้อนะครับ สู้ๆครับ สู้ ผู้ลางคนถามว่างานเลื่อนบ่เลื่อนอยู่นะครับ งานเลื่อนอยู่นะครับ เดี๋ยวให้งานเลื่อน เลื่อนออกไปก่อนนะครับ เดี๋ยวรอตรวจอีกรอบหนึ่งก่อนเด้อนะครับ ขอบคุณดาวครับ ส่งดาวให้แหน่ ส่งดาวให้กำลังใจผู้กักตัวแหน่เร็วพี่น้อง ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เดินทางไปกักตัวร้อยเอ็ดก่อนมาแม่บิว <laughs> มากักตัวนำกัน จั่งม่วนเดะ เออ มักแก้วไวเดะว่าซั้น ตาเหลียวเห็นดีดีดอกหมู่เจ้าอะ จะได้กินบ่ว่าซั้น บ่ได้กินดอกข้อยว่า เฮ็ดบ่เป็น พากันเฮ็ดบ่เป็น ว่าแต่ซื้อมาใหม่ เขาไล่ออกจากบ้านแหม บ่มีหยังดอกอยู่บ้านน่ะ อยู่บ้านน่ะมี มีผู้เฒ่านะครับ มีผู้เฒ่า มี มีย่า เอ๊ย มียาย มีตา แล้วก็มีแม่ มีพ่อนะครับ ก็คือเพิ่นอยู่บ้าน เราก็มาอยู่พี้เอานะครับ เพื่อความสบายใจนะครับ ลำพังเจ้าของบ่เป็นหยังเดะ อยากกินปีกไก่ว่าซั้น <laughs> มาแม้จอน ไปนั่งนำกันซื่อซื่อนี่ สิได้เปิดคอนเสิร์ต มาบิวมา เดี๋ยวมื้อแลงเดี๋ยวถ้าบ่เมื่อยสิร้องเพลงสู่ฟังเด้อ เปิดคอนเสิร์ตเลยมื้อแลงนี่ เปิดคอนเสิร์ตว่อนว่อนผู้เดียวในห้อง <laughs> ในห้อง ไฟก็มีน้ำก็มีเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เรียบร้อยหมดแล้วเดะนะครับ เรียบร้อยหมดแล้ว นี่แหละก็มีเดิ่นหน้าบ้านนี่แหละ แต่ว่ามันเละอยู่ เดี๋ยวถ้าตรงเนี้ย ถ้าสมมุติว่ามันแห้งแล้วนะครับ บูธจะลาดปูนหมดเลย บูธจะลาดปูนหมดเลยเนี่ย เนี่ยหม้องที่เป็นอันเนี้ยจะลาดปูนหมดเลย หม้องข้าง ข้างหลังหม้อง หม้องนี้ก็จะเป็นอัน สั่งแล้วนะครับ โดม สั่งโดมเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวโดม โดมก็อีกจับ ต้องรอ ต้องรอดินมันอยู่โตก่อน เพราะว่าเพิ่นจั่งสิขุด เพิ่นจั่งสิขุดได้นะครับ โดม โดมมาแล้วก็สิขุดสระข้างหลังเลี้ยงปลา เลี้ยงปลาก็สิเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่ไปจั่งซี้ล่ะพี่น้องนะครับ อยู่บ้านสวน บ่มีแนวเฮ็ดก็มาอยู่นำปลานำไก่ <laughs> ดีขึ้นแล้วเดะ ข้อยนั่นบ่ได้มีหยังแล้วเดะ แต่ว่ากักตัวซื่อซื่อพี่น้อง กักตัวให้มันอยู่รอดปลอดภัยก่อน มาเบิ่งไก่แหมสู สูสิได้กินบ่ หึ มาเบิ่งไก่เร็ว ทางนี้ก็เตรียมของเปิดคอนเสิร์ตคือกันค่ะว่าซั้น มันไม่ขึ้นนะเนี่ย มันบ่ขึ้นเดะนี่
เดี๋ยว
เบิ่ง ไก่แหม บ่ทันสุกเดะนี่ ทอดเอาซะ ทอดก็บ่มี อั่น แก๊ส <laughs> บัดนี้เอาแก๊สน้อยมาบัดนี้
ไปไม่ก็ได้
เอาแก๊สน้อยนะบ่มีกับไฟบัดนี้พี่น้อง บ่มีกับไฟ อืม
บ่ไกลจ้ากัน
กักตัวอยู่เดะแม่ ข้อยกักตัวอยู่เดะนี่แม่
อันนี้ไงด้วยจากบ้านหมอมัน
หม้องผมนอนได้หม้องใดครับว่าซั้น <laughs> มากักตัวนำกันเด้อทีมงานเอเย่นต์เด้อ <coughs> สู้ๆจากแสงทองฟินแลนด์ขอบคุณครับ เอาแต่กับไฟมาก็ได้ บ่มีข้าวกินเดะเรา หุงข้าวแล้ว หุงข้าวแล้วก็สิกำลังทอดไก่ขึ้นกับเด็กน้อย ไม่ถ้ามี คือมีเครื่องครบหมดแล้ว แต่ว่าแค่เหลือแค่ แต่กะเพรามันก็ต้องมีพริกเหมือนเดิม บ่มีพริก พริกก็บ่ทันได้ซื้อมาปลูก ฮะ
พริกนี่อยู่
พริกหยัง
พริกสด
บ่ เอาออกมาตำแจ่วเร็ว เอามาตำพริกแจ่ว มุมหน้าบ้านก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้องนะครับ ทอดไอ้ อั่น อบปีกไก่บ่ทันได้สุกอยู่ อบตั้งแต่ อั่น บ่ายสามพู้น กูงึดหลาย อบปีกไก่ตั้งแต่บ่ายสาม ห้าโมงกว่าแล้วบ่ทันได้สุกอยู่ สูนหลาย เลื่อนบ่ว่าซั้น เลื่อนครับพี่บิ๊ก งานเลื่อนเด้อพี่บิ๊กเด้อ เลื่อนไปก่อนให้อยู่ดีมีแรงก่อน ให้ทุกอย่างมันโอเคก่อนนะครับ เลื่อน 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 เลื่อนไปโดยไม่มีกำหนดนะครับผม ขาดเหลือหยังสิส่งไปจ้า ว่าแต่ข้อยอยู่กรุงเทพถ้ามีแป๊บ สู้สู้เด้อ สู้ครับพี่น้องครับ เรามันเลือดนักสู้อยู่แล้ว เราต้องสู้เดะพี่น้อง สรุปได้กินบ่ กูเป็นตาได้กินบ่
ค่ะรีโมทว่ากดให้มันเริ่มอ่ะ
ฮะ มันกดจั่งใด
มันต้องหมุนดิ รีโมทว่ากดมันก็บ่ได้กินตัว
ตอนแรกผมเฮ็ดบ่เป็น อบได้สามสิบวิก็ดังติ๊ดติ๊ดขึ้น
เออ
บ่รู้ว่ามันอบได้ ซื้อมาฮอดบ่รู้วิธี
คือบ่เอาแนวนั้นเรามานั่น แนวอบ อั่น ไร้น้ำมันเรานั่น ถ้าใครซื้อซะ
แม่นแต่ไฟซื้อ มันเสียนั่น
บ่แม่นไหม้แล้วติแม่เอ๊ย ไหม้ไสเดี๋ยวนี้
มันมาทำงานนี่แล้ว
ถอดใหม่กันน่ะ
บ่บ่
มาดังตีดตีดอยู่นั่นน่ะ
มันได้เท่าละ
เออ นี่เบิ่ง
มันได้เท่าละสามสิบวิ
บ่
แม่นมันปรับจังไดก็บ่รู้
นี่ไงระบบ เออได้ยินเสียงอยู่ไหม้อยู่จวดๆอยู่ เอาบักพริกเราก็มีตั่วนี่
แม่แต่บ่มีบักนาว
แน่ก็บ่มีครก
บ่มีครกบ่มีบักนาวอีกต่างหาก
ครกกับสากก็บ่มีพี่น้อง อัน อันนี้คือสั่งไปหลายอยู่คือได้ส่ำนี้
อยู่บ้านไงก็ให้อัน
สูเอาไปเฮ็ดหยังอยู่บ้านบ่มีผู้ใดกินเดะ
เอาแม่นกบอกว่าเอาไว้หั่นให้พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่กินแน่
โอ้ย แล้วสิกินได้ติ
โยเกิร์ต
โยเกิร์ต
เราบอกว่า
ระเบิดเด้อว่าซั้น <laughs> กูย้านอยู่บิวเอ้ย บ่แก๊สนั่นก็บ่มีเดะแก๊สลืมว่าเจ้าของอั่น ลืมแก๊สซื้อมาหมดซุอย่างก็ลืมแก๊ส กูงึดหลายตอนนี้
ล่าสุด
ล่าสุดไมโครเวฟบ่เป็นบัดนี้ ใช้ <laughs> แม่ว่ามันใช้บ่เป็นเดะ มันเฮ็ดได้เทื่อละสามสิบวิไปเบิ่งเด้อ ท่าหมุนอีก
เออ
บอกเขาอั่น เอามา
คนนี้ผมเจ้า
ได้อยู่ได้อยู่ กินโยเกิร์ตนะครับโยเกิร์ต
เอาแมวทองแล้ว
ย่างเอาโลดว่าซั้น ย่างก็บ่มีคือบ่มีไฟแช็กตอนนี้พี่น้อง ข้อยบ่มีไฟแช็ก คันมีไฟแช็กนั่นได้กินแล้ว บ่มีไฟแช็ก ตั้งเวลาใหม่ มาเบิ่งกันน่ะ มันเซาแล้วเดะนั่นน่ะ
ยังบ่ดัง
ตั้งแล้วตั้งแล้ว ตั้งแล้ว ชุดอะไรอ่ะไม่มีความแตกกันเลย
ครกกับสากก็บ่มี ที่แรก อั่น ไปซื้อของว่าสิไปซื้อมานำล่ะ แต่บัดนี้มันอั่น บ่พร้อมจักบ้าน <laughs> บ่พร้อมจักอย่างไปโรงบาลพู้น เอ้า บ่คิดว่าสิได้มาอยู่ตอนนี้เนาะ กักตัวก็เลยได้มาอยู่ ดีตั่วไปซื้อของเครื่องครัวมาไว้แล้ว นั่นมันดังแล้ว
อันเนี้ยดังจริง
ไปหมุนมันอีกกันน่ะ
ก็กดมันเริ่มทำงานใหม่
ดังจั่งใดบ่มีไฟก็ยังว่า ตู้ข้อยบ่มีกับไฟเดะ ดังบ่ได้ บ่มีกับไฟ ถ้ามีกับไฟนี่ข้อยดังเตาแก๊สขึ้นแล้ว มาอยู่เร็วก่อนกำหนดติบัด
เดี๋ยวคนนี้มาเห็นนะ
บ่มาจั่งใดเขาให้มา <laughs> สิได้กินข้าวบ่มื้อนี้ หือ ข้าวน้ำปลากูว่านี่ สั่ง Grab เอาว่าหั้น พี่น้อง Grab ก็บ่ค่อยอยากมาส่งหมู่ข้อยเดะ ข้อยสั่งไปแล้วเดะ <laughs>
เป็นเงินสดเขาก็บ่เอานะ
แต่เงินสดเขาก็บ่ บ่เอานำหมู่ข้อยโอนมาพะนะ ปัดโธ่ เดี๋ยวสิสั่งเอาอยู่พี่น้อง แต่ว่าซื้อก็คือสั่งมากักตุนไว้แล้วล่ะ แต่ว่า มันเป็นอาหารดิบแหม พวกไก่ พวกปีกไก่ พวกน่องไก่ ดังอีกแล้ว บ่ได้แดกกูว่ามื้อนี้ กูสูน ข้อยสูน ไก่สี่ปีกก็บ่มีปัญญาเฮ็ดกิน คือได้กักตัวเนาะครับ กลุ่มเสี่ยงครับ อยู่กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสี่ยงสูง สูงถึงสูงมาก เข้าใจบ่
พร้อมหน้าที่ไปแล้ว เดี๋ยวรอมันมันกำลังแบบเหลืองๆนิดนึงอยู่มันได้กินอยู่
เออ มาม่าเราคือบ่ซื้อมา
อีหลีมาม่า
เดี๋ยวมาม่านี่
โอ้ยนี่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 ผู้บอกว่าให้ซื้ออะ
เอาก็บอกว่าก็จะเอามาให้เยอะตอนนี้
ข้าเจ้าก็บ่ได้เอามาให้มื้อนี้เลย
แม่ต้องไปส่งข้าวบ่นี่แหมกุลว่า <laughs> ข้อยกำลังมีความ เดี๋ยว ข้อยมีความแบบมุ่งมาดปรารถนาอยู่ กับไก่ข้อยนี่เบิ่ง ข้อยหมักไว้ จักว่าจักชิ้นบ่ทันได้เข้าตู้ นี่กำลังอั่น มันกำลังอั่น หมุนติ้วติ้วอยู่พี่น้อง ได้กินอยู่ดอก แต่ว่ามันอีกโดนอยู่ เออ แตกโป๊ะโป๊ะแล้วเดี๋ยว หอมแล้ว <coughs> เนยไปเอาหม้อข้าวมาไป เอาหนอถอดหม้อข้าวมาเร็ว หม้อข้าวสุกแล้ว เร็วเร็ว หิวข้าวเด้ว่าซั้น
กินข้าวกับหยัง
แต่อยู่นี่ก็กินว่าถ้าไม่มีไหม อะไร อะไร ฮะ
ข้าวน้ำปลา
<laughs> เออ กูสิกินให้เบิ่งนี่กูหิวเร็วเร็ว
กินข้าวน้ำปลาค่ะทุกคน
โอ้ยบ่ลั่นทดปานนั้นดอกเขามีน้ำพริกทูน่าอยู่
มาเร็วเร็ว
มันไม่ร้องตีหรอกอันนี้ก็ผ่านไป เราก็ปรับไปแล้วหกนาทีเราปรับได้แล้ว
เออ เดี๋ยวให้มันกรอบใหม่เลยแล้วก็เอาออกแล้วแล้วก็เอานี่ใส่อีกอันหนึ่ง
ก็รอมันก่อน อันนี้มันเหลืออีกสี่นาที คุณจักรพันธ์
ขนมอั่นม้วนกรอบกรอบแกรบแกรบก็บ่ซื้อมาไว้ บ่สั่งมาไว้ สั่งอีกแหน่คันสั่งอั่นเซเว่นอีกแหน่เขาสิมาส่งอีกบ่ ได้กินห้าทุ่มค่ะว่าซั้นซะ
เนาะเขาจะมาส่งมา
จักแหล้ว
เขาไม่ได้ตีหน้าบ้านนี่ล่ะ
เขาสิรู้บ่ล่ะ
มันอยู่ใน
<laughs> อยู่ในป่าปานนี้บ่ได้มาส่งกูก็ถามนำเขา ฝากผู้ใด
ไปเร็ว บอกมาแล้วบอกว่า
เขาก็กักตัว อยู่นี่มีแต่คนกักตัวเดะพี่น้อง อยู่ป่าอยู่
นี่คือแบบอ้าว
นานี่
แบบ
อยากว่าซั้นอีอ้วนว่า
แบบมีปัญหา
หนูอ้วนพักก่อนนะหนูอ้วน โอเคพี่น้องส่ำนี้ล่ะ เดี๋ยวข้อยไปเบิ่งไก่อีกก่อน จั่งใดข้อยก็ต้องกินให้ได้มื้อนี้ ไปแล้วเด้อ